เทลสกอร์ผู้นำด้าน Influencer Marketing จัดงาน Thailand Influencer Awards 2023 งานประกาศรางวัล อินฟลูเอนเซอร์แห่งปี เปิดพื้นที่ให้แฟน ๆ ได้พบปะอินฟลูเอนเซอร์คนโปรด ซึ่งนอกจากจะมีเวทีประกาศรางวัลแล้ว ยังมีเวทีเสวนา และเวที Meet and Greet แบบแน่น ๆ กันอีกด้วย
งาน TIA นะคะ TIA 2023 Thailand Influencer Awards นะคะครบรอบ 5 ปี พื้นที่เลยใหญ่ขึ้นกิจกรรมมากขึ้นนะคะตื้นตันใจมาก ๆ เลยนะคะว่าnetworking หรือว่าวงการ creator ไทยเนี่ยเติบโตจริง ๆ ค่ะ สะท้อนได้เลยค่ะ
สำหรับงาน Thailand Influencer Award 2023 นี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงงานมอบรางวัล Influencer และ Creator ผู้ทำคอนเทนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่รวมเหล่าตัวตึงจากทุกสายคอนเทนต์ทั่วประเทศไทย ภายใต้วัตถุประสงค์ในการเชื่อมต่อสู่แบรนด์และนักการตลาดให้ได้ร่วมงานกัน ตลอดจนสร้างพลังบวกใหม่ๆในวงการให้เกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ